หนึ่งสองสามอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ไอริณมาทำอะไร ไอริณจะมาตอบคำถามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ใช่ค่ะ เอาคำถามแรก อันนี้ตัวอะไรลูก อันนี้ตัวอะไร มาให้พ่อถือก็ได้ เอาอันนี้
ไม่เสือให้
ตัวอะไร
เสือ
ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่
อันนี้
สิงโต
สิงโต
โอเค อันนี้
อันนี้
อันนี้ตัวอะไร
อันนี้ค่ะ
ตัวอะไร
ตะวัน
กวาง
กวาง
โอเค อันนี้
กวาง
อันนี้ อันนี้ อันนี้
อันนี้กบ
อันนี้กบ อันนี้ หอย
หอย
อันนี้ล่ะ
ปลาดาว
ปลาดาว อันนี้
เสือ
เสือ อันนี้
ปลาน้ำ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
อันนี้ตัวอะไรลูก
มังกี้
มังกี้ อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็ด
เป็ด วางไว้ดี อันนี้
ปลาฉลาม
ปลา อันนี้
คังคารก
แคนการู
เกโกนู
แคนการูไหมพ่อก็ได้มา อันนี้ อันนี้
ฉลาม
ฉลาม อันนี้ล่ะ
เสือ
เสือ อันนี้
หมู
หมู อันนี้
ยีราฟ
โอเค